พี่น้อง เอาหน่อยมาแกะถังสีให้ อาอ้อยแกะบ่ได้แม่ได้ไปนำเอาอยู่ร้านบ่ล่ะ นำเอาอยู่ร้านมาแกะให้อาอ้อยนะคะ สีสีมันแข็งค่ะพี่น้อง มื้อนี้เสาร์อาทิตย์กะหลานกับมาซอยทาสีนะคะ น้องบอสน้องแบงค์ค่ะ อันนี้อันนี้น้องแบงค์นะคะ น้องแบงค์ ทาสีบ้านพี่น้อง หลาน
เอามาแม่
โอ้ออกแล้วเว้ย
จับไปถือไปทีละอัน
ออกแล้วพี่น้องออกแล้วโอ้ย สัวสิออกพี่น้อง นี่เด้อนี่นะภารกิจอ่ะหน่อยนะ เสร็จเราก็สิไป
เดี๋ยวมาหมุนให้สีมันเข้า
ตำมะโคง เออเดี๋ยวหาแนวมาคน เดี๋ยวไปเอานกนกคนกับหลานก่อน
เดี๋ยวมาคนก็สิไปนั่น
ให้พี่น้อง นี่นี่ทาสี ข้างในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังบ่เก็บอิหยังจักอย่างค่ะเพราะว่าต้องมาเก็บรายละเอียดอีกค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็น้องบอสนะคะ นี่น้องบอส ทาสีฝั่งนี้ให้เอาไว้คนละข้างกับน้องกับพี่น้อง น้องอยู่ข้างหนึ่ง กินข้าวเช้าเรียบร้อย กับผ้ามา
อันเอาแดงมาผสมน้ำแข็ง
อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามากับน้องแบงค์
เอามาผสม
เรื่องราน
เดี๋ยวทาทาสีแล้ว
ค่ะพี่น้อง สองมือเราเอาไว้ ทาสีบ้าน มื้อนี้บ่ได้ไปร้านพี่น้อง ทาสี เก็บสีหัว ร้านทาไว้แล้วอาอ้อยก็มา ซ่อมแซมมา เก็บรายละเอียดพี่น้องมึงดูหัว ต้องมาทาอีกจักสองรอบ สามรอบพุ่น ทาสีหิวข้าวแล้วบัดนี้สิไปตำบักหุ่งกินพี่น้อง เดี๋ยวไปกินกับอาอ้อยนะคะ เออสียังอันนั้นอยู่ มัน เดี๋ยวนี้มันสิแห้ง <coughs> เอาไว้เก็บสี พักเที่ยง ยังบ่เที่ยงหรอกพี่น้อง พักไปตำบักหุ่งกินอยู่บ้านก่อน เพิ่งทาสีตรงนี้เพิ่งแล้ว วันนี้ก็สิเก็บรายละเอียดจักหน่อย อันนี้ก็ทาเรียบร้อยแล้วข้างผนังบ้าน เฮ็ดกับอาหน่อยมื้อวาน วันนี้วันอาทิตย์มื้อวานวันเสาร์ก็เฮ็ด วันอาทิตย์ก็เฮ็ดค่ะพี่น้อง สิหิวข้าวแล้วสิไปตำบักหุ่งกินละ สวัสดีค่ะพี่น้อง ทาสีแล้วแล้วบัดหิวข้าวบัดนี้สิตำบักหุ่ง เครื่องบ่หลายคืออยู่ร้านเด้อพี่น้องสิมีบักเอิก บักเอิกสองหน่วยเอาไว้ใส่ซองฟิตไว้ แล้วก็ บักเขือเคี่ยสี่หน่วย บักพริกสามลูกนะคะ เตรียมไว้แล้ว น้ำใส่นะคะ กินกับหลานค่ะพี่น้อง วันนี้บีบีหยุดก็เลย ตำบักหุ่งสู่หลานกินก่อน ใส่บักเอิกใส่บักเขียเคีย ที่จริงมีบักกอกอยู่เด้พี่น้องย่านมันส้ม แต่ว่าบักเอิกนี่มันสิส้มแบบ หวานเด้พี่น้อง บักเอิกนะ อันนี้หาในตู้เย็นได้ ได้เท่านี้แหละค่ะหาในตู้เย็นได้เท่านี้ ก็เลยมีแนวตำแต่ใจสำคัญคือปลาร้าเฮาแซ่บอยู่แล้วค่ะมักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายนะคะพี่น้อง นี่น้ำตาล น้ำปลา ใส่นิดเดียว ใส่อยู่ร้านนี่หลายพี่น้อง น้ำปลาร้าอร่อย มีหวดกระเทียมนี่พี่น้อง แซ่บๆ เก็บเม็ดกระถิน เก็บหมากมันมาแกะค่ะพี่น้อง แถวหัวแถวบ้านเนี่ย นัวให้เขาน้ำเขาเนื้อ อร่อยอยู่แล้วหมกฮุงลงค่ะพี่น้อง บ้านขายตำบักหุ่งก็กินแต่ตำบักหุ่งนี่พี่น้องเอ้ย มันแซ่บอีหลีเนี่ย เขาว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมคือเขาว่า เฮ็ดแล้วกินแล้วแล้วก็สิไปทาสีพี่น้อง ซิมก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บพี่น้อง ก็ถ่ายต้องค่ะ ครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยไป ไปกินน้ำกันจ้า แซ่บแซ่บ